โอเคครับ สวัสดีครับผม นี่พามาตีผึ้งหลวงครับ ฝนเพิ่งหยุดตกตะกี้พี่น้องดูน้ำเจิ่งนองเลย ตกแรงมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ฝนหยุดตกปุ๊บมาตีผึ้งหลวงปั๊บเลยครับ มากับพี่แสบครับ ไหนคน นู่น แบกบันไดไปอยู่ ไป เอาบันไดมาด้วยพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะถึงไหม เอามาก่อนครับ แต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่เอามา เอาแค่บันไดมาก่อน มาประเมินสถานการณ์ครับ แต่มันอยู่สูงไปนะ ต้นมันใหญ่นะ ต้นมันเล็กมันปีนได้สบายเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องใช้เลย เอาฮอนโอบครับ ต้นใหญ่มาก รังเบ้อเร่อเท่อเลยพี่น้อง มา เดี๋ยวไปดูครับ ฮอดบ่ล่ะ มันก็ฮังใหญ่อีหลี ฮังใหญ่ถืกใจอีหลี
นอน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  น้ำมันต้องถึงเดียวเนาะ
น้ำอยู่ข้างเทิงพุ้นน่ะ หือ กิ่งมันเปาะบ่ล่ะ
บ่รู้คือกันไหมนี่ บอกว่าตกน้ำท่วมนี่แหละ
ว้า อย่าบอกจังซั่น ของเขาไว้ครับ
มีงาอยู่นะ เว้ย งามันหลายอยู่ดอก โอ้ งาหลายอยู่ มันน้ำเลยกัน
ฮะ
มีน้ำคักแล้ว
มีแล้วเนาะ ทั้งเบ้อเร่อเลย ทั้งเบ้อเร่อเลยครับ
ของใหญ่
ทั้งใหญ่มาก ดูต้นดิ โอ้โห
มันมีกิ่งขึ้นไปได้อยู่ เดี๋ยวหาวิธีขึ้น บันไดเราก็ถือ
โอเคครับ ตอนนี้เตรียมการก่อน
เดี๋ยวนะ
เตรียมการเตรียมครบ
เอา คือยากกันละ
เอาใบไม้มาห่ออุ้มเลย
<laughs>
ได้ไหมเนี่ย
ที่ได้ติดตั้งของ นี่ตูดขึ้นไปหรือเปล่า
ฮะ
ไปตูดทั้งไงนะ ครบอ่ะ ตั้งไว้นี่จ้ะ
เอานี้ตั้ง
โอ้
นี่ เฮ้ยยังจะคนไม่ค่อยตีถึง ลึกๆลักๆ แล้วโดนได้เทื่อนึง
ตื่นเต้นว่ะ
เต้น
ตื่นเต้น
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพี่แสบขึ้นไปนะครับ อยู่ข้างบนนะฮะขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอข้างบนครับผม อ่ะโอเคทุกคนครับตอนนี้ภารกิจล่มครับเพราะว่า ผึ้งดุมากน้องโดนไปแล้วตัวหนึ่งพี่แสบโดนประมาณเกือบ10ตัวครับ พี่แสบขึ้นไปก่อนเพราะว่าต้องขึ้นไปผูกล้าง เชือกครับ ผูกล้างเชือกนะฮะ ผูกล้างเชือกในที่นี้คือหมายถึงว่าผูกให้มันแบบเพราะกิ่งมันมีหัวน้ำมันอยู่ฝั่งกิ่งนู่นอ่ะมันอันตรายครับกลัวกิ่งจะหัก นะฮะก็เลยว่าขึ้นไปผูกล้างไว้ก่อน พอขึ้นไป ครบดับไอ้ครบไม่ใช่ดับพี่น้อง ไอ้กาบ ผักบวบมันใช่ไหมผักบวบแล้วผักอะไรเนี่ย ที่มีแต่อันนี้มันอะไส้มันอะไส้แห้งมันอะ พอจุดปุ๊บมันติดไฟแบบ ไม่ถึง2 นาทีพี่น้องปรากฏว่าไฟมันไอ ชนวนอันเนี้ยมันหมดเลยนิดเดียวผมบอกเฮ้ยลงเหอะอันตรายข้างในพี่แสกบอกว่า เอาเลยเอาเลยเอาให้ได้ ผมว่าเพราะถ้าตีผึ้งเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณอย่างน้อยก็10 นาทีเพราะว่าผมต้องถ่ายคลิปด้วยผมต้องตั้งกล้องเลย ยังไม่ทันจะตั้งกล้องเลยพี่น้อง โอ้โห อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปผมคงต้องเปลี่ยนแผนนะเพราะว่า ถ้าจะขึ้นไปตั้งกล้องแล้วไปเห็นให้เห็นฉากแบบตัดหมูน้ำสวยๆเลยผมว่าไม่ได้หรอกโดนเลยปุ๊บนี่เลยฮะแล้วก็ดูแล้วเฮ้ย มันไม่ทันแน่นอนพี่แสบครั้งแรกพี่แสบบอกว่าจะเอาให้ได้นะเพราะว่า มันขึ้นไปแล้วกลัว ผึ้งเขาจะดูดน้ำออกหมด แล้วก็กลัวจะมีคนมาตีก่อนนะครับผม เพราะว่าคราวที่แล้วมันก็อยู่อีกฝากหนึ่งอยู่อีกต้นหนึ่งอยู่สูงเลยไอ้ต้นนั้นเขาปีนขึ้นไปด้วยนะพี่น้อง ไม่ได้ตอกทอยไปเลยมันขึ้นยังไงกับมันโคตรเก่งเลยโอ้โห หลังนี้ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยเขาพี่แสบว่าคงจะเสร็จนะครับ โอ้เหตุการณ์ไม่คาดฝันพี่น้องไล่มาถึงนี่นะผมต้องจุดอันนี้มะพร้าวครับ ตอนจุดไม่ติดด้วยนะตอนจุดตอนนั้นอ่ะโอ้ โห กำลังไปเอากระสอบป่านอยู่พี่น้องเดี๋ยวต้องรอสักครู่ครับ รอประมาณ 10-20 นาที นะฮะ ฝนมันตกถ้าไม่ตกก่อนนะโอ้โหแจ๋วเลยใบไม้มันก็แห้งอะไรก็แห้งมันตีง่ายมันสบายมากเลยอันนี้มันคือมันยากเพราะตรงที่ใบไม้มันเปียกหมดเลยครับ สูงๆได้ ถ้าอยู่ต่ำๆแบบคนอื่นชาวบ้านเขานะ เห็นอยู่ต่ำๆเกือบติดดินเงี้ยโอ้โหอยู่ หน้าฝนแท้ๆทำต่ำจัง อันนี้สูงปี๊ดเลย <laughs> ดุด้วยโคตรดุเลยพี่น้อง ดุสุดยอดเลยครับ รอบสองครับ มาแล้วรอบสอง
คือบ่เห็นล่ะ มันคือบ่เห็น เอ้ย
พอไปแสง
กลางมันลนเลย
ทางมันโดนเนาะ
ลน
เอาเนี่ยกันนะ
ดู เป็นยังไงวะ เนี่ย ใส่ขึ้นถึงไปขึ้นกลางเลย
กันหมูหรือจ่า
หมูจ้า
โอเคตีรอบสองครับเดี๋ยวไม่เอากล้องขึ้นไปข้างบนนะทุกคน อันตรายครับมัน หน้าฝนด้วยแล้วก็ฝนเพิ่งตกใหม่ๆด้วยครับตกหนักด้วย น่าจะดุ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเจออีกที่นู่นครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ข้างล่างครับ ไปขอแค่ตัวใหม่5 โมงแล้วครับ5 โมงเย็นแล้ว ขอแค่ตัวใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวต้องตั้งกล้องไว้ข้างล่างครับขึ้นข้างบนไม่ได้ครับ อันตรายครับ โอเอโอเออันตรายฮะ
โอโซนโอโซนเอาโทรศัพท์พ่อหรือ
โอเค
เห็นปะ
เห็นอยู่ มืดหน่อยนึงเพราะว่าตอนมันแรงเหรอตอนเย็น
ไหนนิดหน่อยของน้องอ่ะ
ไม่ต้องถามไปนู่น
เป็นง่ายใช่ หน้าบอก เดี๋ยว ขึ้นตาม แล้วครับ
มาแล้วครับ
ล่างเนี่ย น้ำเลย อู้หัวน้ำเลย อู้ นี่สุดใจครับ น้ำก็ใหญ่เลยพี่น้อง
เออ ดีเลยดีเลย มามา
ขึ้นไป
มาจับครบไป ปาด
ฮะ
จับครบไปที่ปาดแล้ว
เดี๋ยวจะมาได้ถุงเลยพอจะเอาปาดทั้งบ่
ปาดหางปาดหางก่อน
เดี๋ยว ถุงนี้ก่อน
เอาถึงยัง
เดี๋ยวฟัง
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฟาดแล้วฟาดแล้ว ครบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชือกจากผู้ชายอยู่ไหน
ครบล้น ล้นแล้ว
เชือกอยู่ไหน
โอ้เชือก เชือกไม่ได้เอาขึ้นมาแล้ว
ฮะ
ไม่ได้เอาเชือกขึ้นมา
บ่เป็นยัง เฮ็ดได้ตามอันนี้โอ้หางหน่อยหางหน่อยบ่เป็นยังหรอก ปาดเอาแต่หางกลางกันได้พอแล้ว
ก็ตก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  ตกบนนี้คนอ่ะ
ผมเชือกยังไง
จับครบไปด้วย
เอ๊ะ
จับครบไปด้วยใหญ่ๆเชือก
ผมมีอยู่
เดี๋ยวนะ ที่บอก
อ่ะถุง ปาดคนที่บ่มีน้ำอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้อันนี้ถุงขาด เดี๋ยวถุงไว้ก่อน สุดท้าย
รอครับรอครับ
เดี๋ยวหัวหน้าแตก ปาดแล้วบ่
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวไปที่รถ
ครบตัวเก้าเลยลูก
เดี๋ยวยังมีครบคอยอยู่ อันนี้
หัวหน้าที่รถ
ไป
ไปนะ
เอาหลังก่อนมาเนี่ย
เอา ลืมมึง <laughs> หางตกน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวครบตกไปแล้ว
หางน้ำหางตกน้ำไปแล้ว
หางจมปะน่ะน้ำอ่ะ
มีที่ใส่ตักไปเนี่ย ผมจับเลย
ตกไปแล้ว
เออไปแล้วอ่ะโอ้ยลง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 
ลงลง ลงเลย บางงานแห่งว่า งานอีกแล้ว งานอีกแล้ว
กบดับกบดับ
น้ำมันลอยน้ำปะเนี่ย
โซนมีไฟป่ะโซน
บ่มี
มีควนป่ะ
บ่มี
จุดครบเลย งาน จุดเอาลังขึ้นไปในยังพังหมดแล้วมั้ง
โอ้สักเม็ด2 เม็ด เนี่ยน้ำบ่เต็มเนี่ยพิเศษเจ้ยเหี้ย
อุ้ยระวัง
น้ำบ่เต็ม ยังได้อยู่ โลกลัว2 โล น้ำครับใหญ่มากแต่มันไม่เต็มพี่น้องช่วงฝนตกด้วย อะไรด้วยครับ <laughs> ชนลมบุญ โค้งไปก็ติดดับดับ โอ้มาดับตอนลงครับพี่น้องนี่ โอ้น้ำโอเคอยู่น้ำสีแดงเยอะ ไม่รู้เกสรอะไรครับ โอเค เหนื่อยมากโอ้ภารกิจเดี๋ยวขอพักก่อน พักเหนื่อยแป๊บนึง โอ้ย แจ๋วเลย ถือว่าผ่านนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วพี่น้องทำไม่ได้นี่เสร็จคนอื่นเลยด้วยนี่ โอเค ไป เจอกันที่บ้านครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฮะ เหนื่อยจริง